สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับ Channel Everyday is Christmas กับผมโอกับ Teacher May นะครับ อันนี้เป็นคลิปภาคต่อของซีรีส์ Disneyland Paris นะครับ คลิปที่แล้วเราไปดู park ฝั่งที่เป็น Disney Studio มาเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นวันนี้คลิปนี้เราจะได้ไปดูโซน Disneyland ด้วยกันนะฮะเขาจะแบ่งเป็น สอง park ด้วยกัน แต่เราซื้อตั๋วเนี่ยแบบ สอง park one day บวกกับ Premier Access แบบ Unlimit มานะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราออกมาจากฝั่งสตูดิโอแล้วกำลังเดินมาฝั่งดิสนีย์ซึ่งทางเข้า นี่ฮะอลังการมาก เราทุกคนที่เข้ามาจะได้เห็นวิวของ Disney Hotel ครับ นี่คือโรงแรมดิสนีย์ถ้าคุณนอนที่นี่ คุณจะได้นอนตรงทางเข้า และก็จะมี Early Access ด้วยสำหรับคนที่นอนโรงแรมดิสนีย์ก็จะได้เข้าก่อนใครที่ใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าหญิงสักครั้งหนึ่งอยู่ในโรงแรมดิสนีย์รีบประสบความสำเร็จนะฮะ คุณต้องเป็นเจ้าหญิงที่รวย อย่างเราตอนนี้เรายังรู้สึกว่าถ้าจะต้องมาจ่ายขนาดนี้นอนข้างๆ อย่างของเราแล้วก็มาแยกดีกว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้มากขึ้นไปอีก วันนี้ฟ้าสวยมากจริง เหมาะกับมาดิสนีย์ผ่านเข้ามาแล้ว มีที่ให้เช่าแบบเออเหมือนรถลากกับ wheelchair ด้วยนะครับ ตรงนู้นเป็นเข้าคิวถ่ายรูปกับ character หรือเปล่า คนไปต่อคิวแต่เหมือนไม่เห็นมี character เลย นั่นเป็น location ตรงนี้เป็น area ที่แบบเก็บตกเก็บตังค์พวกเราตอนท้ายนะฮะ ถ้าสมมติดูพลุเสร็จแล้วเราก็จะมาโกยของกันตรงนี้
รู้สึกว่าวันนี้เดินชิลคนน้อยในสเกลของดิสนีย์แลนด์นะเรารู้สึกวันนี้สบายมาก
อันเนี้ยไม่ได้เทียบกับญี่ปุ่นด้วยนะ เทียบกับ สองพันสิบแปด ที่เราเคยมาวันธรรมดา แต่ว่าวันนี้คนจำนวนมากคงไปดูกีฬากันแหละ
เขาก็ว่างั้นเหมือนกัน
แต่ว่าอากาศเย็นแต่แดดแสบมากทุกคน
ดำได้นะ
ถ้าเห็นเราดำไม่ใช่วันอื่นวันนี้วันเดียวเลย
เตือนก่อนเลยว่าดำได้ง่าย ๆ เลยแดดแบบนี้ อุ้ยโมเดล
ตรงนี้เป็นโซนที่เขาเรียกว่าเป็น Main Street ยู เอส เอ ข้างหน้าจะเห็นเป็นปราสาท มาเก็บปราสาทตอนกลางวันก่อน คนน้อยมากอ่ะ วันนี้น้อยมากจริง วันนี้วันอาทิตย์นะ เราจะเริ่มลุยจากโซนแรกคือ Frontierland ถ้าไม่นับว่าการที่ไปถ่ายรูปปราสาทเมื่อกี้มา บ้านผีสิงเป็นเครื่องเล่นที่มาแก้แค้นครั้งที่แล้วที่ปิดปรับปรุง Frontierland อาจจะเป็นต้นกำเนิดของดิสนีย์ซีก็ได้นะ น้ำเปล่าวันนี้ สามจุดสาม อะราคาไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะไปบ้านผีสิงก่อน นี่บ้านผีสิงจะ ห้า นาทีใช้ Fast Pass ได้ ส่วนอันนี้เป็น Thunder Sea Mesa River Boat ก็คือแบบล่องเรือ แต่ว่าไม่ใช่ Fast Pass หุยนี่ร้านของกินเธอ มีซี่โครงหมูบาร์บีคิวเป็นเซต ยี่สิบห้า ยูโร ไปต่อไป ไปต่อ Last Chance Cafe คาเฟ่สุดท้ายนะจ๊ะ โอกาสสุดท้ายมีแมกนัมด้วย
อยากกินแมกนัมเลย แต่ว่า
นี่
มันไม่ใช่แมกนัมรส
Phantom Manors อุ้ยอันนี้มี
เป็นสเต็ก
Silver อะไรสักอย่าง Steakhouse นี่แวะดูเมนู สลัด สิบหก เฮ้ยอันจริงๆ ราคาเท่า restaurant ข้างนอกเลย อุ้ยแต่แพงกว่านิดนึงเนี่ย มีเซอร์ลอยสเต็กสามสิบห้า ยูโร แพงกว่าประมาณ สิบ ยูโร main course นี่ตรงนี้สามารถสั่งเป็นเป็นเซตได้เหมือนกัน นี่ถึงแล้วบ้านผีสิงครั้งที่แล้วเนี่ยประตูนี้ปิด แล้วเราไปต่อคิวถ่ายรูปกับมิกกี้ตรงนู้นอยู่เป็นชั่วโมง
อ๋อใช่ใช่
<laughs> ไป Manners แต่เราได้เรียนรู้แล้วว่า บ้านผีสิงที่ดิสนีย์แลนด์ไม่ได้น่ากลัว เป็นผีน่ารักน่ารักเป็นผีการ์ตูนจากญี่ปุ่นนะ เพราะว่าเครื่องเล่นนี้อยู่ในหมวดผจญภัยแบบครอบครัว เด็กน้อยนั่นเอง
You may not.
ภาพผู้หญิงหายไป
เฮ้ยเจ๋ง
Perhaps you sense a disquieting metamorphosis. Notice
มันยืดอ่ะเธอ
this chamber has no windows and no doors,
หรือจริงๆแล้วเรา กำลังเลื่อน
เรากำลัง
which offers you
ลง
เรากำลังลง
this chilling
เออใช่เรากำลังเลื่อนลง
to find a way.
เหมือนที่ปารีสเอ้ยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอะ
Des volontaires. There is much to see, so
ซาวมีความแฮร์รี่นิดนึง อุ้ยอันนี้เป็นรูปปั้นแบบมองตาม อ๋อเห็นผีผู้หญิง
มีความน่ากลัวประมาณให้เด็กห้าขวบหวาดกลัวได้นิดหน่อย
เมื่อกี้มีเด็กไม่กล้าเข้าด้วยนะ
ใช่เด็กกลัว เด็กเดินเล่น
เหมือนมาดูสตูดิโอผีอะ ผีดิสนีย์แลนด์จะประมาณนี้แหละทุกคน
แต่จะน่ารัก
เป็นผีที่ถ้าเราได้มาเที่ยวตอนห้าขวบเราอาจจะตกใจกลัวมากๆ
แล้วเราก็จะกลัวบ้านผีสิงไปเลย
teacher บอกอันนี้น่าเล่น
อันนี้น่าเล่น
ได้ยินเสียงกรี๊ดและเสียงโหยหวนมาเมื่อกี้
อันนี้น่าเล่นมาก
เรามาแวะเติมพลังกันก่อนนะครับ มีทั้งเป็นเซตแล้วก็เป็น à la carte อเมได้แล้วปะใช้บรรยากาศเป็นเหมือน theater มากเลย หลังจากที่เรามาสั่งอาหารเสร็จแล้วนะฮะ เขาจะมี waiter and waitress มาพาเราไปที่โต๊ะของเรา ร้านนี้คือ Lucky Nugget คือสวยงามมากอ่ะ เป็นโรงละครโชว์ได้เลย ร้านอาหารที่นี่จะมีทั้งแบบต้องมาสั่งหน้าร้านกับแบบ mobile order นะครับ ถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยทั้งหมดเกือบทั้งหมดจะเป็น mobile order แล้วก็สามารถสั่งในร้านได้แต่อันนี้จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
เนาะอันนี้เราเป็นร้านที่ ต้องมาสั่งที่หน้าร้านนะครับ จริงๆมันจะขึ้นในแอปโชว์เลย เราเปลี่ยนหมวดนะฮะ นี่เรากดด้านล่างตรงนี้เปลี่ยนจาก extraction นะฮะให้เป็น restaurant แล้วก็ดูพิกัดของเรานี่ ตรงนี้ถ้าเป็น mobile order เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ เห็นปะ จะเป็นรูปโทรศัพท์มือถือ แต่อันนี้จะเป็นรูปช้อนส้อมอย่างเดียว นี่เราสั่งมาเป็นเบอร์เกอร์นะครับ อันนี้ เราไม่เอาเบคอนใช่ไหม teacher ไม่เอาเบคอน เสียดายอ่ะเพราะว่าราคาเท่ากันเอาไม่ชอบเพราะมันเค็มนะฮะ ไม่ได้หนามากแต่กว้างนะครับ แล้วก็มีแตงกวาดองมาเสิร์ฟพร้อมกับนี้ นี่เป็น à la carte นะอันนี้ราคา ยี่สิบ ยูโร ส่วนนี้ราคา สิบหก ยูโรนะครับ ชิมก่อน นี่ อืม onion ring อันใหญ่มาก แล้วก็เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่อยากเลอะมือ แต่ว่า spare rib แบบ ร่อนมากทุกคน อืม มีส่วนแข็งเป็นเส้นๆนิดเดียว ที่เหลือนุ่ม ร่อนออกมา เพราะบาร์บีคิวมีความหวานนำขึ้นมากลิ่นหอมบาร์บีคิวขึ้นมาชัด ที่เนี่ยเวลาเรามาสั่งเราสามารถถ้าเราอยากประหยัดเราสามารถสั่งเป็น à la carte ได้ก็คือไม่เอาน้ำนะฮะแล้วเขาจะมีถามว่าเอา tap water ไหมเขาก็จะไปเอาน้ำมาให้ คือเหมือนกับยุโรปเนี่ย สวัสดิการน้ำเปล่าถือว่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำประปาดื่มฟรีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องลุ้นกับกลิ่นคลอรีนเอานิดนึงนะครับว่าจะมีหรือไม่มี จริงๆ ตอนแรกเราจะไปอันนี้กันต่อ <coughs> Big Thunder Mountain แต่ว่าตอนนี้อะไรที่เป็นรถไฟเหาะเอาไว้ก่อนละกันนะ เพราะว่าเพิ่งกินเสร็จดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะข้ามไปโซนอื่นก่อน อันนี้ก็เอาไว้ก่อนละกันนะ Indiana Jones เนี่ย Big Thrill เนี่ยอะไรที่เป็น Big Thrill เอาไว้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราจะออกจากโซนนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้คือ Adventure Land Adventure Land เนี่ยไม่ได้มีเครื่องเล่นอะไรนะครับ มีแค่เป็นเข้าไปเดินเดินเล่นถ่ายรูป งั้นเดี๋ยวเราจะข้ามไปโซนอื่น
มีนี่อยู่นี่หว่า
ตรงนี้เป็นซุ้มมือปืนฮะ ถ้าจะยิงก็ สามยูโร สามารถยิงปืนได้ สู้เปล่า Big Thunder Mountain สู้เปล่า <laughs> รอสามห้าที ตอนนี้เราอยู่ที่ Adventure Land เรียบร้อย โอ้แก้วสวย
เอาเมื่อกี้เราชี้ให้ดู
เออ เมื่อกี้ teacher ตาไวมาก
ไม่ซื้อไปไม่เหมาะการใช้เป็นแก้วเหมาะการใช้แบบไปใส่อย่างอื่น
ใส่ปากกาใส่อะไรอย่างงี้จุกจิก
ยี่สิบสองยูโร
ต่อไปจะไป Pirate of the Caribbean ข้อดีของแอปอันเนี้ยนะ คือมันสามารถ get direction แล้วก็เป็นทางเดินให้เราแบบเนี้ย เหมือน Google Map เลย ตรงนี้จะเป็น trail สำหรับใครที่แบบ feel ชอบ ปีนป่ายไต่เขาอ่ะ เรือ Pirate of the Caribbean โซนนี้จะเป็นโซนที่เหมือนเขาตกแต่งเอาไว้ถ่ายรูป มีภูเขาหัวกะโหลกที่อยู่ใน Pirate of the Caribbean มีล็อกเกอร์ของ Davy Jones เรามาถึงเครื่องเล่น Pirate of the Caribbean ข้างนอกแดดจ้ามากแบบเข้ามาปรับสภาพสายตาไม่ทันเลยอะเดินแทบไม่ได้เลย เครื่องเล่นนี่ชิวๆรู้ได้ไงว่าชิลเพราะว่า
ไม่มีที่ล็อก
ไม่ได้มีที่ล็อกอะไร เอาจริงอันเนี้ยถ้าต่อคิวก็ไม่ถึงชั่วโมงนะ น่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยแต่ว่า fast pass คือเข้ามาตรงนี้ได้เลย เราจำได้ว่า ภัตตาคารอีกแล้ว
เก่งว่ะทำให้กลางวันจ้ามากกลายเป็นกลางคืนมืดไปหมด
ที่นู่นดูคือแบบเรายังอึ้งเลยอ่ะ
แต่การจัด layout เขาเหมือนกัน
เออ
อันนี้เราจำได้
ไม่ได้ยิน
อันนี้เราจำได้เหมือนกัน
เออ อุ้ยเป็นหัวกะโหลก แต่เขา detail นะ มีนก ดูสิบ่ายแล้วหน้าเริ่มมันใช่ไหมเราก็ต้องซับมันหน่อย เราต้องเลือกฟิล์มซับมันที่เป็นเอาเฉพาะความมันออกที่ไม่เอาความชุ่มชื้นบนใบหน้าเราออกก็จะเป็นแผ่นฟิล์มซับมัน Artistry อันนี้นะฮะ ราคาจะพอๆกับทั่วไปเลยแต่ว่าเขาจะไม่เอาความชุ่มชื้นบนใบหน้าออก ดังนั้นเนี่ยฟิล์มซับมันบางอย่างใช่ป่ะที่เวลาเราซับแล้วว่ามันเอาความชุ่มชื้นออกไปด้วยมันจะทำให้ยิ่งซับระยะยาวอ่ะหน้ายิ่งมันแต่อันเนี้ยซับแล้วมันจะเอาเฉพาะความมันแล้วเหลือความชุ่มชื้นบนใบหน้าออกไปให้เรา ดูนะ ซับไปเสร็จปุ๊บอย่าถูนะเวลาเราใช้ฟิล์มซับมันอะอย่าถู เนี่ยมันก็จะดึงความมันออกไปเชิญไปดูรูปมาเห็นตัวเราไหมเนี่ย เชื่อ โอ้โหยิ้มยิ้มกันละคร
ไม่ละค่ะ
เอาละ ยิ้มเหนื่อยพอลิขสิทธิ์เป็นของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้จริงๆนะ แม้ทั้งการเอามิกกี้มาเป็น pirate
อันนี้น่ารัก
เออ หรือดูสิ หูมิกกี้แบบ pirate ดูสิอ่ะเห็นไหมพอซับมันเสร็จแล้วเนี่ยหน้าเรามันก็จะไม่วาวแล้วใช่ป่ะ
ว่าแล้วก็ทำบ้างดีกว่า
เออ แล้วพอเราปากแห้งเนี่ยเราต้องใช้อันนี้ก่อนก็คือเป็นลิปมันของ จี แอนด์ เอช อ่ะ แต่แบบนี้คนดูก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราในจอนี้หน้าซีดๆหรือเปล่าก็จะมีลิป ที่ผู้ชายใช้ได้นะครับเป็นสีหนึ่งศูนย์เก้าของ Artistry ปีนี้ผู้ชายใช้ได้
อาทิตตรงอาทิตี้อาร์ติทรี
ไหมเห็นไหม สดใสขึ้นเหมือนใส่ฟิลเตอร์ ไหนลองดูสภาพของคนที่เพิ่งเล่นเสร็จสิ เป็นไงบ้าง ดูสีหน้า
มันก็เพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มเหรอ
เออ
ว้าว อ๋อ ว้าว โอ้โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สนุกอ่ะชอบ
เออดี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  ว้าว
ดีมาก ชอบ ชอบ ชอบมาก สนุก ดี
เป็นเครื่องเล่นที่เจ็บคอ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี เยี่ยมมาก เออ
ดูเด็ ถือกล้องเลยจ้ะ
ถือกล้องด้วยแล้วก็ยกมือสองมือด้วยเป็นไง
เออโอ spin nine
อ๋อ
โอ spin nine ต้องเจอกับโอ spin off spin off ออกมา <laughs> ใครอยากเพิ่มโปรตีน นี่ Cowboy Cookout Barbecue ไก่ซี่โครงหมูไส้กรอกเบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้ Cowboy Cookout Barbecue เดี๋ยวจะมาดูโชว์ Lion King แม้เคยดูแล้วแต่ teacher ก็อยากมาดูอีก และไม่สนใจโชว์อื่นด้วย
ชอบ ชอบโชว์นี้ กับอยากดูอีกอันนึงคือมิกกี้เมาส์
อ่ะถ้า reservation เสียคนละ สิบห้า ยูโร แต่สามารถ walk in เข้ามาตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเช่นกัน แล้วเขาก็เดินมาทางนู้นเป็นทางปกติเหมือนกันเดะเลย
งง
แต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะครับ เพราะว่าโชว์ส่วนใหญ่เขาไม่ให้ดูนะ ถ่ายบรรยากาศ theater ให้ดูละกัน โชว์เนี้ยไม่ห้ามถ่ายภาพถ่ายวีดีโอ
Hakuna Matata. Hakuna what? It means no worries for the rest of your days. Moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be.
เดี๋ยวเรารอคนเดินออกไปก่อน ทีนี้ให้รีวิวว่าเป็นไงบ้าง
ดีสนุกดีเขาก็แบบ เอาคนจริงๆอ่ะมาแสดงเป็นตัวละครนั้นๆแต่ว่าคือด้วยความที่มันพอมันรู้เนื้อเรื่องปุ๊บอะเวลาดูมันก็สนุกมันก็จินตนาการภาพตามไปแบบตั้งแต่ต้นจนจบเงี้ยเก่งมากเลยนะทุกคนแบบเก่งมากโดยเฉพาะอันนี้คือส่วนส่วนตัวนะเราอะดูตาเราโฟกัสที่ ไม่ใช่ตัวหลักอะ คนที่เขาแบบห้อยโหนอยู่บนเพดานอยู่บนสลิงอยู่บน
แต่ตัวหลักก็ให้โหนกันนะ
คือตัวหลักคือเขาเก่งมากแต่เราว่าองค์ประกอบโดยรวมคือเขาเจ๋งมากเลยอะ
ร้องสดเล่นสดดนตรี
นักแสดงทุกคนเก่งมากๆสุดยอด
จะคนละ feel กับที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเนี่ย
ฮ่องกง
มันจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศาใช่ป่ะ แล้วมันจะมีความเป็น
ใช่เห็นไหมไม่
นึกถึงวัยเยาว์เป็นความเด็กๆ มีมาสคอต
ใช่เออฮ่องกงใช้มาสคอต
แต่ที่เนี่ยมันมีกลิ่นอายความเป็นปารีส
อ่าถูกเขาใช้คน
เออ มันเป็นความโชว์ของปารีสอยู่ไป
โว้ย กองใหญ่มาก
ตอนนี้เราก้าวเท้าเข้าสู่แฟนตาซีแลนด์ ตรงนี้เป็น อะไรไม่รู้แต่มี Premier Access อ่ะ ตรงนี้เป็น Peter Pan Flight ประหยัดไปอีก สามสิบ นาที
อืม
ถ้าเราไม่ซื้อ Premier Access รวมอ่ะ เราสามารถซื้อแยกเครื่องเล่นผ่านแอปวันมาก็ได้นะครับ อันนี้เรานั่งเรือโจรสลัดอุ้ยมาในห้องของเวนดี้ก่อน อุ้ยน้องหมาตัวนี้จำได้ อ๋อ แล้วก็บินออกนอกหน้าต่างไป มืดอีกแล้วไม่น่าไว้ใจเลย
ไม่น่ากลัวไม่น่า
<laughs> อุ้ยข้างล่างเป็นเหมือนแบบ เป็นเมืองลอนดอนป่ะ
ใช่ลอนดอน
ไม่นุก นึกถึงสโนไวท์ที่นู่นอ่ะ อันเนี้ยเป็น feel เดียวกับที่สโนไวท์ที่ดิสนีย์แลนด์ ญี่ปุ่นดิสนีย์แลนด์โตเกียวจะเป็น feel นั้นแบบมานั่ง
เด็ก
สบายๆแต่ว่าก็สัมผัสกลิ่นอายวัยเด็กนะฮะ แฟนตาซีแลนด์เนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นแบบเด็กๆแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะอย่างเช่นดัมโบ้พวกเนี้ยแต่เนี้ยจะไม่รวมอยู่ใน Fast Pass นะครับหรือม้าหมุนที่อยู่ตรงนู้นก็จะไม่ได้รวมใน Fast Pass เช่นกันนะครับ ปีที่แพนปีตี้
ๆปีที่ ปีเตอร์
ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะฮะทุกคน เมื่อกี้ Fast Pass ข้ามคนไปขนาดนี้
มหาศาลน่ะ ตอนนี้มันย้อนแสง
เอาจริงปี สองพันสิบแปด ตอนที่เรามามันก็เล่นได้แหละแต่เราอะ ท้อเมื่อเห็นแถว
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ skill กับผู้คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็เลยเลือกเล่นที่แบบไม่ได้เห็น คิวมันเยอะ
อืม
เออแต่แต่มันขึ้นเวลาเหมือนกันนะแล้วตอนนั้นก็ไม่กล้าต่อคิว
ขึ้นขึ้น เราไม่ได้มีเวลาเยอะแบบวันนี้ด้วยแต่มั้ง
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากดูอันนั้นก็ไปดูคลิปเก่าที่ปารีสในช่องลายแทงนะฮะ
อืม อันนั้นนานมากๆ
ถ้าเราเดินตรงไปทางโน้นจะเป็นเขาวงกตอลิสนะครับเป็นอลิสเลเบรินแต่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้เราจะไปเก็บ Fast Pass ก่อน ที่ไม่เก็บ Fast Pass เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่ต้องเล่นถ้ามาดิสนีย์แลนด์ส่วนอันอื่นเนี่ยถ้าตอนนั้นร่างกายเรายังไหวเราค่อยมาต่อคิวเพิ่มนะฮะนี่มาหมุน ปราสาทและนี่คือบ้านพินอคคิโอ อันนี้ไม่มี Fast Pass แต่เหมือนเป็นบ้านพินอคคิโอเดี๋ยวอยากลองเข้าไปดู อันเนี้ยจะเป็นขี่รถไฟแล้วก็เปิดประตูเข้าไปคาดว่าจะเป็นเหมือนสโนไวท์ที่ โตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วก็ตึกข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสโนไวท์คนแคระทั้งเจ็ดก็จะ คิดว่าน่าจะเหมือนที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บอันนี้เดี๋ยวจะไปต่อด้วย Fast Pass อันที่ต้องโดดต่อนะฮะ นี่ไงพินอคคิโอ คุยอันนี้วัยเด็กมากอ่ะ ลืมไปแล้วเนี่ย
เราจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้ว
เออเดี๋ยวต้องกลับไปดู นี่ไงที่โดนปลาวาฬกิน พ่อตามหา เมื่อกี้นางฟ้ายังอยู่เลย เทคโนโลยีนี้อีกแล้วดิสนีย์
น่ารักอ่ะ
ถ่ายส่งให้อีท
น่ารักมาก
จบแล้ว ปราสาทของที่นี่เป็นปราสาทของเจ้าหญิงออโรรา
ใช่มีทั้งหมดสิบหกยอดด้วยนะตามอายุของเจ้าหญิง
โห โอ้สิบหกยอดเหรอ
ใช่
โห ถ้าเจ้าหญิงอยู่ถึงอายุเก้าสิบเก้า
มันก็จะมีเก้าสิบเก้ายอด
ปราสาทนี้ทำไงวะเนี่ย teacher อยากขึ้นปราสาท
ไป ไปดูข้างบนกัน
แต่เดี๋ยวต้องดูว่าขึ้นทางไหนข้างใน โอ้ และขึ้นน่าจะเป็นทางนี้ป่ะ เนี่ย อ่า นี่มีเครื่องปั่นได้ อันเนี้ยเป็นรูปปั้นเจ้าหญิงออโรรากับเจ้าชายที่เราสงสัยคือ เขาโยนเหรียญลงไปทำบุญเพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวได้กลับมาอีก
ใช่เหรอ
เป็นความ
นี่ข้างล่างเขาจะมีให้ดึงดาบ Excalibur ด้วย
โตแล้วแหละพี่โอ
นี่ถังป๊อปคอร์นของ Teacher ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ทรงเดิมแต่ว่าคนละสี
เออ เปลี่ยนสี
มันต้องซื้อแล้วแหละพี่โอ
แต่แก้วสวยกว่า
ไม่มัน
โซนนี้คือโซน It's a Small World ซึ่งของกินเยอะมาก It's a Small World นี่ตึกใหญ่ทุกที่เลยจ้ะ It's a Small World ครั้งที่แล้วจำได้คือแบบเดินอ่อมมาก เพราะว่าเหนื่อยมากตอนที่ไม่มี Fast Pass อะ It's a Small World เป็นเครื่องเล่นสำหรับพักนะฮะ แต่เดี๋ยวจะอยู่จากข้างนอกแล้วค่อยเข้าไปข้างใน อันนี้ไทยใช่ป่ะ
ใช่
ถึงไทยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นทุกคนดูฟ้าดิ เหมือนประมาณสี่โมงเย็นของที่ไทย แต่ว่าเราจะสลับไปดูโชว์ที่อยู่ใน Walt Disney Studio Park นะครับ ซึ่งจริงมันควรจะอยู่คลิปเมื่อกี้ แต่ว่ามันโชว์ตอนเย็นไง เออ ดังนั้นเดี๋ยวเราสลับไปดูโชว์กันก่อน ไปกันต่อ วิธีที่ทำให้เด็กหายร่ำร้อง ก็คือซื้อให้ซะ
โอ้ thank you
โอ้ thank you เขาแถมด้วยแหละ แล้วเขาซื้ออันนี้คือแบบเขาบรรจุถุงเขาบรรจุป๊อปคอร์นเอาไว้เลยอ่ะ ไม่แยกไม่ถามแยกเหมือนที่อื่นนะ แล้วเราซื้อ corn dog ด้วย เติมพลังก่อน นี่คือ corn dog เราเลือกเป็นซอสบาร์บีคิวสามารถใส่เป็น ketchup หรือเป็นซอสอื่นก็ได้นะครับ ก็จะมี American mustard ด้วย เขาแถมเลให้เราด้วยนะครับ สองจุดแปด <laughs> เท่าไหร่
เท่าไหร่
ซื้อไปดูราคา
ดูทำไมล่ะคะ
บอกเอฟ ซี ด้วย
ดูทำไม
เท่าไหร่
ยี่สิบหกเอ้ยไม่ใช่นี่มันยี่สิบหกยูโรยี่สิบหกยูโรก็ประมาณอย่าไปคิดราคามันเลย
<laughs>
ประมาณพันหนึ่ง
เท่ากับโบไปกับ
แต่ว่าถือว่าถูกนะ ถ้าเทียบกับ ยู เอส เจ ยู เอส เจ อันละสองพันนะ
ทู
ไอไอมาริโออ่ะที่ทำ
ยู เอส เจ ทุกอย่างแพงมาก เดี๋ยวปลายปีเราจะไป ยู เอส บี Universal เปิดจริง ชิม corn dog ก่อน อืมปงเหน่ง
ตรง
อืมไส้กรอกที่นี่เป็นไส้กรอกที่ smoke หมดเลย อย่าไปอย่าไปฟีเรียสว่าจะเป็นปกหนึ่งที่ราคา แปดจุดห้า ยูโร แต่มีคนที่ชอบ
อะไรเหรอ
ชอบแหละ
เอาไปกินตอนดูโชว์
ชิมป๊อปคอร์นเลย หวานเบาๆ โดนอะไร โดนนี้จ้ะ
ไม่ถึงปากสักที
นี่ มันต้องคู่กันด้วย
ใช่เดี๋ยวเขาไม่มีเพื่อน
นะฮะ สิบสอง ยูโร ถ้าคู่เครื่องดื่มก็เป็น สิบสี่ ยูโร แต่ว่ามันสามารถไป reuse กับขวดอะไรก็ได้
มีเหตุผลแหละมีเหตุผลตลอดเวลา
ถ้าเราถ้าใจมันอยากได้
น่ารักเนาะ
เหตุผลคือสิ่งที่หาที่หลัง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าถ้าเป้าหมายของคุณชัดเจน แล้วคุณชัดในสิ่งที่คุณจะไป เหตุผลไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันหาเอามา support ได้เสมอ
เชียบ
และเมื่อไหร่ที่คุณใช้สินค้าอะไรประทับใจแล้ว เมื่อกี้ขายไปได้หนึ่งอัน
ใช่แล้วฝรั่งก็มองตลอดทางเลย
มีเด็กจำนวนมากที่ร้องแรกแหกกระเชิงกับคุณแม่ของเขา
ช่วยไม่ได้นะคะคุณน้องพี่จะขายเลยค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนนะมันอยู่หลังปราสาทด้านขวานะคะ
เพื่อไปซื้ออันนี้ เรามาดู Alice and the Queen of Hearts จริงๆ teacher อยากมาดูมิกกี้แต่ว่าเนี้ยเป็นโชว์ใหม่ก็เลยแนะนำว่ามาดูวันนี้กันก่อนดีกว่า
มิกกี้มันรอบทุ่มครึ่งอะไม่รู้ทันเปล่า
อ่ะเดี๋ยวลองไปดู
โอเคอันนี้ก่อนนะ
แกโอลิมปิกมันทำให้คนโล่งขนาดนี้เลยอ่ะ นี่คนเริ่มมาจับจองพื้นที่แล้ว ตรงเนี้ยมีความเป็น stadium และตรงโน้นเขากำลังสร้างเพิ่มอีก แล้วว่าอนาคตเนี่ยตรงเนี้ยจะเหมือนดิสนีย์ซีคือเป็นอีก park ที่แยกจากกันอย่างชัดเจน คือตอนนี้มันประมาณแบบเหมือนหนึ่ง park ครึ่งอะประมาณนั้นอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาใหม่สักสามปีสี่ปี
เออดิสนีย์แลนด์รู้สึกว่าประมาณสี่ห้าปีอะมาใหม่ครั้งหนึ่ง จะเจออะไรใหม่ๆบ้างเออเขามาเล่นนะคนดูด้วยจ้าเขานับถอยหลังด้วยการแปล
อืม
position อลิสมาอลิสตัวใหญ่มาก
Why, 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 Alice? That is
ดูดิ มือไปอยู่ข้างๆเลย
She's here! She's here! She's here!
วิก
Comment osez-vous commencer la fête sans The one and only Queen of Hearts.
นั่นไงเห็นปะ ลาบ
You don't like my plan, then where is your always on my way? You don't like my way, it's the highway. The last thing you'll ever do.
ล่ามเขาต้องเก่งมากเลยอะ entertain คนที่แบบ ไม่ได้ยินอะ อันนี้เรามาดูอันนี้รอบที่สองแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเราถ่ายลงไปยัง นี่ ขอบทองนะจ๊ะหนังสือ กระดาษทุกแผ่นเคลือบขอบทอง
ใช่ก็คือเป็นสมุดโน้ตเนี่ยแหละ
นี่ ขอดูปก มีความผ้าผ้า ราคาเท่าไหร่นะ
สามสิบยูโรสามสี่สิบสองพันสอง
สามสิบยูโร พันสองเป๊ะ อืม
เพราะว่าดินสอแท่งนี้สองร้อยสี่สิบบาทกำลังจะบอกว่า แพงมากซึ่งจริงมันก็แพงนะ แต่ก็คิดอีกทีนึงว่าแกเพิ่งกินน้ำเปล่าขวดละร้อยหกสิบไป
โอ้ my gosh
โอ้ my god
การที่จะมาดิสนีย์แลนด์กินน้ำแบบนี้ซื้อของแบบนี้ได้ มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมี passive income ใช้หมดจะได้มาใหม่
แอเรียลมาเจอสติทต่ออีดอก
โครงการเปลี่ยนแบงค์พันให้เป็นกระดาษ
ดู ดูดิ ดูเนี่ย ดูดิ เนี่ย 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 อะไรอย่างเงี้ย อะไรอะ อะไรอะ
ล่าสุดที่ซื้ออยู่ไหนอะ
ซื้ออะไร
เวลาซื้ออะไรพวกเนี้ย
อยู่ตรงโต๊ะทำงาน
อ๋อ อยู่โต๊ะทำงาน
ใช่
อยากให้เห็นโต๊ะทำงานจังเลย โอเค เนื่องจากดิสนีย์แลนด์ตรงเนี้ยใหญ่มากแล้วถ่ายเครื่องเล่นได้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่ม แต่ เครื่องเล่นยังไม่ปิด แล้วจะมีเครื่องเล่นประมาณห้าเครื่องเล่น และพลุตอนกลางคืนด้วย ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เราต้องขอแยกเป็นสอง part เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป ดังนั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้เราจะจบไว้ที่เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม Channel Everyday is Christmas ไว้ด้วย แล้วเจอกันทุกๆวันจันทร์ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ